ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน ปีพุทธศักราช 2568 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตอนต่อนะฮะในบทนำในตอนที่2หรือบทนำสองนั่นเอง เรื่องราวนะครับความเป็นมาหรือเป็นพระราชประวัติหรือพระประวัตินะครับขององค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สามารถศึกษาค้นคว้า ในพระประวัติในพระผลงาน ทั้งทางด้าน คดีโลกและคดีธรรม รวมถึงในภาคมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลรุ่นต่างๆที่มีการจัดสร้างขึ้น นะครับ วันนี้เราก็มาชมนะครับ มาชมทรัพยากร ที่เราพอมีอยู่ในมือ นะครับ ในพระนี้ก็จะเป็นพระเนื้อโลหะ นะครับ พระเนื้อโลหะที่มีการจัดสร้างขึ้นในวาระต่างๆ รุ่นต่างๆ ที่มีการ นะครับขออนุญาตจัดสร้างขึ้นโดยหมู่คณะนะครับ โดยหมู่คณะบ้างนะฮะหน่วยงานราชการบ้าง นะครับ โดย ภาคเอกชนมั่งนะครับ โดยโรงเรียนสถาบันทางการศึกษา เดี๋ยวเราพยายามที่จะสืบค้นหามาเพิ่มเติมให้เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ นำเสนอเฉพาะแต่นะครับ ทรัพยากรที่เรามีอยู่ ในมือนะครับ อยู่ในมือ และอันไหนที่เราขาดหายไป เดี๋ยวเราพอจะเติมเติมกันได้ เราก็จะ เติมเติมกันเข้ามานะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะฮะ และเรื่องราวมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลรุ่นต่างๆเนี่ยก็จะมีคู่มือมีหนังสือ นะครับ ที่เป็น paper รวมถึงที่มีการแสดงนะฮะแสดงประวัติในการจัดสร้างจำนวนการจัดสร้าง การพุทธาภิเษกวัตถุมงคล นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง ก็สามารถศึกษาค้นคว้าต่อยอดได้นะครับ ดังนั้นเรื่องราวของพระองค์ท่านนะครับ องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระญาณสังวร นะครับ ถือว่าท่านพระองค์ท่านมีคุณูปการในทางพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย อย่างกว้างขวาง นะครับ เราก็จะต้องได้ศึกษานะครับ ว่าความเป็นมา ที่เป็นพระประวัตินะพ่อของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะถือว่าเป็น ชาวเมืองกาญจนบุรีพอบอกเมืองกาญจนบุรีนะฮะมันก็ยังมีเชิงชั้นให้เราได้ไปศึกษา ในประวัติความเป็นมาของเมืองกาญจนบุรีซึ่งถือว่าเป็นเมืองโบราณนะครับเป็นเมืองโบราณ ถือว่าเป็นเมืองที่มีอายุนะครับ ร่วม สมัย ของอาณาจักรของโบราณหรือแคว้นอู่ทอง กาญจนบุรีก็อยู่ติดแนวตะเข็บชายแดน นะครับฝั่งตะวันตก ติดกับประเทศพม่าก็ถือว่าเรื่องราวนั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในการที่เราจะศึกษาค้นคว้าต่อยอดทางด้านองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าองค์สมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ท่านเป็นนะฮะดำรงพระอิสริยยศในตำแหน่งของสมเด็จพระญาณสังวรเป็นองค์ที่สองของประเทศไทยนะฮะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ต่อจากสมเด็จ สังฆราชญาณสังวรสุขไก่เถื่อนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นะครับหรือวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์นะครับดังนั้นเราก็มาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนดูที่มงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่เป็นประเภทนะครับเป็นประเภทเนื้อโลหะเนื้อโลหะก็จะประกอบด้วยพระกิ่ง นะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์พระรูปหล่อ นะครับ รูปหล่อต่างๆที่เป็นองค์สมเด็จพระชินราชก็มีนะครับรูปหล่อที่เป็น รูปเหมือนพระองค์ท่านก็มี เป็นประเภทเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊ม รุ่นต่างๆแบบต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะ เก็บสะสม ตามกระแสความนิยม หรือเก็บสะสมตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาที่มีอยู่ ดังนั้นก่อนที่จะศึกษาเล่าเรียนในด้านนี้มุมนี้ ศาสตร์นี้สายนี้ ก็ควรจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้ทำความเข้าใจกันอย่างกระจ่าง ในเมื่อครั้งคราวที่แล้วเราได้เสนอพระพิมพ์ต่างๆไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราก็มาชมพระเนื้อโลหะซึ่งเราจะต้องมาแยกแยะแจกออกไปนะครับตามที่ทรัพยากรเรามี นะครับตามที่ทรัพยากรมี นะถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะฮะในบางรุ่งบางพิมพ์ นะครับแต่ในบางรุ่งบางพิมพ์ก็ถือว่าเป็นของดีที่หายากและมีราคา นะครับอย่างเช่นเหรียญสมเด็จพระญาณเรศนี่เราเคยได้หยิบยกนำเสนอและถือว่าเป็นเหรียญรุ่นมหามงคลนะครับมหามงคลด้านหลังประทับด้วยพระลัญจกรนะฮะ พระอักษรย่อพระปรมาภิไธยพปรกับสกนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีทรงพิมพ์พิเศษสามารถย้อนกลับไปศึกษาได้นะครับในเหรียญมหามงคลนะครับ เหรียญพระศาสดาอย่างนี้นะฮะเราก็สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นของดีนะครับราคาถูก เดี๋ยวสมัยนี้ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วในบางรุ่งบางพิมพ์บางอย่าง นะครับ ก็ต้องติดตามกัน นะครับ ก็วันนี้ก็โดยย่อๆถือว่าเป็นบทนำที่เรามานำเสนอ นะครับให้ได้ชวนติดตามหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่นะฮะกับความสนใจของแต่ละท่านนะครับสำหรับการจัดรายการประกวดนะของทั้งสมาคมทั้งรายการประกวดย่อยของเชียร์รังสิตหรือหลายๆที่หลายๆแห่งก็มีการบรรจุมงคลวัตถุและวัตถุมงคลที่จัดสร้างในนามขององค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระญาณสังวรไว้นะครับก็ลองไปศึกษาดูข้อมูลต่างๆนะครับแม้นอาจจะไม่เหมือนในยุคที่เฟื่องฟูตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เรื่อยมานะครับเรื่อยมาในครั้งนั้นนะเขาเต็มโต๊ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเต็มโต๊ะแล้วนะฮะก็มักจะหันขึ้นโต๊ะแล้วก็ไปร่วมอยู่กับองค์สมเด็จ กับ มงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลของพระเกจิคณาจารย์รูปอื่นๆนะครับ ดังนั้นเราก็ตามทรัพยากรที่เราจะมีอยู่ นะฮะพระกงพระกิ่งพระอะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะครับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เอาแบบย่นย่อนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปขยายความกันตาม ที่เรามีทรัพยากรอยู่ในมือนะครับ ก็ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วในครั้งคราวหน้านะครับครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใด สาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันแบบตีแผ่แบไต นะครับ แบบต่อยอด นะครับแบบมีเชิงชั้นแบบมีลำดับอย่างกว้างขวาง ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ